สวัสดีค่ะเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะวันนี้วันพุธที่ เจ็ด มีนานะคะถือว่าเป็นวันมาฆบูชาวันพระใหญ่นะคะพุทธศาสนิกชนเนี่ยก็เดินทางไปวัดตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราก็ยังเดินหน้าตอบโจทย์ข้อกฎหมายอยู่นะคะวันนี้อยู่กับอาจารย์วีรศักดิ์อนุสนธิวงศ์ค่ะอ่านะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเราพูดถึงเรื่องของอาการลดหย่อนภาษีเรื่องของการเสียภาษีซึ่งเดือนมีนาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไปเลยเราในฐานะที่เป็นพลเมืองไทยนะคะต้องไปยื่นเสียภาษีนะคะแต่ว่าเราพูดกันถึงเรื่องของภาษีนิติบุคคลภาษีบุคคลรายได้บุคคลธรรมดานะคะเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการลดหย่อนภาษีอย่างเราเนี่ยเงินเดือนนะคะเงินเดือนธรรมดาเนี่ยเราเป็นบุคคลธรรมดานะคะเงินเดือนเนี่ยไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะแต่เราจะอยากจะได้ลดหย่อนภาษีนะคะอาจารย์เราจะไปสามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้ตรงไหนอย่างไรบ้างนะคะหรือว่าอาจารย์จะ
ครับ โอเค
เขาเรียกว่าพูดถึงเรื่องของการเสียภาษีเรื่องของนิติบุคคลบุคคลรายได้ธรรมดายังไงก่อนเกริ่นก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องของการที่จะไปลดหย่อนภาษีกันนะคะ
ครับได้ครับคุณปุ้ยครับผมต้องนำอย่างนี้ว่าก่อนอื่นต้อง
ค่ะ
แจ้งกับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านเลยฮะว่าแล้วเตือนคุณปุ้ยด้วยและเตือนตัวผมเองด้วยว่า
อืม ค่ะ อืม
เตรียมไปยื่นเสียภาษีให้ได้แล้วนะครับเพราะว่าวันสุดท้ายของการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคือสิ้นเดือนมีนา
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปวันสุดท้ายนะครับเพราะจาก สามสี่ ปีที่ผ่านมาเน็ตชอบล่ม
เน็ตชอบล่ม
ในวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเสียไม่ทัน
นะคะเหมือนดาวเทียมที่เราล่มอยู่ขณะนี้
ตอนนี้ดาวเทียมล่มครับคุณปุ้ยครับตอนนี้คือผมจึงนำเรียนอย่างนี้ว่าการเสียภาษีเนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่ทุกคนต้องเสีย
หรือเปล่าคะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราต้องไปยื่นเสียภายใน วันที่สามสิบเอ็ดมีนา
อืม
ถ้าเสียช้าก็จะถูกปรับนะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาพูดกันว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากับนิติบุคคลมันแตกต่างกันยังไงนะครับแต่ตอนนี้คืออย่างที่คุณปุ้ยถามเมื่อสักครู่เนี่ยผมนำเรียนอย่างนี้ว่า
อืม
โดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนเนี่ย
ค่ะ
เป็น กลุ่มบุคคลที่ ไม่มีโอกาสที่จะหลบเลี่ยงภาษีได้เลย
อืมชื่อปรากฏชัดเจนนะคะอืม
ครับเพราะรายได้ออกมาชัดเจนแล้วก็
ค่ะ
ทางนายจ้างก็มีหน้าที่ในการที่ต้องหักภาษีเราเรียกว่าหักภาษีหน้าที่จ่าย
อืมหักเรียบร้อยแล้ว
เพื่อที่จะนำส่งให้สรรพากร ก่อนที่เราจะพูดผมจะอธิบายให้ฟังครับจริงๆภาษีมีภาษีหลักๆอยู่
อืม ค่ะ
สี่ถึงห้า ตัวหนึ่งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
อืม
สองภาษีเงินได้นิติบุคคล
ค่ะ
สามคือ แวต ที่เรารู้ๆกันเรามาลุ้นกันว่าปีนี้จะเพิ่มจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นหรือเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่
ค่ะ
นะครับผมเชื่อว่าน่าจะไม่ขึ้น
อืมยังไม่มีทีท่าว่าจะขึ้น
คือจริงๆจะขึ้นประมาณ กลางปีนี้ฮะ
อืมแต่ยังโชคดีใช่ไหมตอนนี้ยังไม่ขึ้น
ผมเชื่อว่าไม่มีรัฐบาลไหนกล้าขึ้น
<laughs> นะคะ
ครับเขาตั้งท่าจะขึ้นมานานแล้วฮะแต่แต่ผมเชื่อว่าคงจะไม่ขึ้นเพราะถ้าขึ้นก็น่าจะมีผลกระทบ
ค่ะ อืม อืมต่อคะแนนเสียงของเขาด้วยหรือเปล่าแล้วรวมถึงผู้บริโภคอย่างเราด้วยหรือเปล่านะคะ
กับ ผู้บริโภค อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบว่าอันนี้อันนี้คือเราเน้นในเรื่องของผู้บริโภคแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ควรที่ต้องขึ้นในประเทศฟิลิปปินส์
ค่ะ อืม
สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อืม
ในประเทศอื่นอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นสูงไปแล้วแต่ประเทศไทยก็ก็ต้องดูทิศทางว่าเขาจะเอายังไงนะครับแล้วก็มีภาษีประเภทหนึ่งภาษีธุรกิจเฉพาะ
อืม ค่ะ อืม
สำหรับพวกที่ประกอบกิจการทำบ้านจัดสรรหมู่บ้าน
ค่ะ
นะครับหรือพวกทำ leasing finance พวกพวกนั้นเขาจะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะซึ่งไม่เกี่ยวกับเราซึ่งแต่ก่อนเขาเรียกเขาเรียกว่าภาษีธุรกิจกัน
อืม ค่ะ
นะครับส่วนตัวสุดท้ายคือพวกอากรสแตมป์อ่ะคราวนี้เรากลับเข้ามาตัวสองตัวหลักที่
อืม
เกี่ยวข้องกับเรามากที่สุดนะครับส่วนภาษีแวตนั้นเนี่ยทุกคนเสียโดยอัตโนมัติฮะ
ค่ะ
ท่านไปทานข้าวหนึ่งจาน
อืม ค่ะ
ลองไปดูให้ดีนะไป
ที่ข้างล่างข้างล่างสุดอืม
ไปเอ็มเค เลยที่ไหนนะฮะเขาจะมีบอกเลย
ตามบินเลย
ราคาสินค้าร้อยบาท
อืม
บวก วี เอ ที เจ็ดบาท
ค่ะ
ค่าสินค้าแค่ หนึ่งร้อยบาท
แค่นิดเดียวแต่ว่าระบบภาษีอีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
แต่ภาษีเจ็ดบาท
อืม
ก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากตรงนั้นถ้าเขาเพิ่มเป็น
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ต้องเสียต่อไปเป็นหนึ่งร้อยสิบบาท
อืม
ดังนั้นก็คือเป็นต้นทุนอพอพูดถึงนี้ก่อนที่เราไปพูดถึงผมขอเสริมนิดนึงให้ระมัดระวัง
ค่ะ
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ทำธุรกิจการค้านะฮะไม่ค่ไม่ว่าจะทำบุคคลธรรมดาหรือทำนิติบุคคลเนี่ย
ค่ะ
ชอบมีปัญหาการไปซื้อบิล
อืม
ซื้อบิลซื้อยังไงครับคุณปุ้ยซื้อบิลก็คือการที่เขาเนี่ย
ค่ะ
ไปเปิดบิลไปซื้อเอกสารแล้วเรียกไปซื้อบิลจากร้านหรือบริษัทบางทีตอนนี้มันมีการเปิดบิลขายบิลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ
อืมอืมอืม
ซื้อเพื่ออะไรครับเพื่อไปขอ หัก
ไปหักลดหย่อนภาษี
ลดภาษีแวต
อืมมันมีกระบวนการแบบนี้ทำกันแล้ว
มีกระบวนการอย่างนี้ครับก็คืออย่าง
ค่ะ
ผมนำเรียนอย่างนี้ครับภาษีแวตคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วเนี่ยผู้ประกอบการไม่ได้เสียนะฮะเขาจะผลักภาระไปให้ผู้บริโภคเสียอย่างเช่นสมมุติว่าคุณปุ้ยขายของให้ผมในราคาหนึ่งร้อยบาทคุณปุ้ยเป็นกิจการที่อยู่ในระบบแวต
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ผมมาซื้อของจากคุณปุ้ยคุณปุ้ยขายผมในราคาหนึ่งร้อยบวกแวตก็เป็นผมต้องจ่ายคุณปุ้ย
อืม
หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แปลว่าคุณปุ้ยเก็บภาษีจากผู้บริโภคเก็บจากผม
อื
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ม
ที่คุณปุ้ยเก็บไปเนี่ยคุณปุ้ยต้องทำไมครับต้องไปนำส่ง
ค่ะ
สรรพากร
อืมไอ้เจ็ดเปอร์เซ็นต์
และการที่คุณปุ้ยจะไม่ต้อง นำส่งสรรพากรคุณปุ้ยต้องทำไงครับคุณปุ้ยก็ต้องไปซื้อของจากคนอื่น
อืม อืม
คุณปุ้ยก็ต้องไปเสีย แวตกับผู้ที่ขายของให้คุณปุ้ยถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
พอตรงนั้นหมายความว่าไง ในทางภาษีเนี่ยคุณปุ้ยไม่ต้องนำเงิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เก็บจากผมไปเพราะคุณปุ้ยสามารถหักล้างในส่วนที่คุณปุ้ยเสีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ไปให้กับ
ค่ะ
คนขายสินค้า
อืม
มันเกิดช่องว่างเห็นแกปไหมฮะช่องว่างคือหมายความว่า
ค่ะ
หักล้างกันเท่ากับว่าคุณปุ้ยไม่ต้องไปนำเสียแวต
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้น
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะสมมติสมมติราคาสินค้าร้อยหนึ่งเท่ากันที่คุณปุ้ยไปซื้อืเขาจึงไปซื้อ
อ ม
ใบ
ไปซื้อใบเสียภาษีอืมอืม
ใบกำกับภาษีปลอม เพื่อที่จะไหมครับ เก็บไว้เป็นเครดิตภาษีเงินที่เก็บมาจากผู้บริโภคแล้วก็จะเก็บเงินตรงนั้นไว้
ค่ะ อืม ค่ะ อืมเหมือนที่เราเคยได้ยินข่าวที่ออกมาว่าเวลาที่เราจะไปซื้อของไปอะไรให้ขอบิลไว้ด้วยเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราไปซื้อกับร้านนี้จริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับตรงนั้นคือผมต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าหลายๆร้านหลายๆบริษัทเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมไม่เอ่ยแล้วกันว่าเป็นบริษัทไหนแต่หลายๆธุรกิจเนี่ยเขาจะชอบไปซื้อ
อืม
ใบกำกับภาษีปลอม
ค่ะ
ซึ่งผมนำเรียนอย่างนี้ครับว่าสุดท้ายแล้วสรรพากรเขารู้ครับ
อืม
เพราะเวลาเขาจะไล่เขาไล่ดีเทคครับว่าคุณซื้อสินค้าจากที่ไหน
ค่ะ
พอคุณซื้อสินค้าจากที่ไหนปั๊บสิ่งที่ตามมาคือเขาจะไปไล่ครับว่าใครเป็นคนขาย
อืม
เมื่อเขาไปเจอต้นตอคนขายไม่มีตัวตน
ค่ะ
เขารู้แล้วว่าคุณใช้ใบกำกับภาษีปลอม
อืมอืม
โทษฐานการใช้ใบกำกับภาษีปลอมผมต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
มีทั้งโทษทางอาญา
อืม
และมีทั้งโทษตามประมวลรัษฎากรโทษทางอาญาหมายความว่าไงท่านทำไมครับแจ้งความอันเป็นเท็จ
อืม
ใช้เอกสารปลอมและร่วมกันปลอมแปลงเอกสาร
ค่ะ อืม
มีโทษจำคุกรวมกันเป็นสิบปีนะฮะ
เป็นสิบปีเลยทีเดียว
ครับไม่คุ้มนะครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย
ค่ะ
ภาษีที่คุณไม่ชำระ
อืม
ให้กับกรมสรรพากรเพราะคุณมีหน้าที่ต้องยื่นเสียภาษี เงินเพิ่ม
อืม
ประมาณ สองถึงสาม เท่า
คือไปโดนเรื่องของการปรับอีก
โดนปรับอีกแล้วดอกเบี้ยอัตราร้อยละ
อืม
หนึ่งจุดห้า
อืม
หลายรายถึงโดนดำเนินคดีอาญาต้องโทษจำคุกแล้วบ้านถูกยึดด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่คุ้มครับผมต้องทำอย่างเงี้ยสมัยก่อนบางคนบอกเฮ้ยไม่มีปัญหาหรอกทำยังไงก็ได้
อืม ค่ะ
สรรพากรไม่รู้ผมนำเรียนครับ สรรพากรเขารู้หมดนะครับแต่ประเด็นมีว่าเขาจะไปตรวจท่านเมื่อไหร่
อืม
เพราะเวลาสรรพากรผมนำเรียนวิธีการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะไปดูเลยครับเขาจะไปดูพวก
ค่ะ
บริษัทยักษ์ใหญ่ก่อนว่าเขาขายสินค้าให้กับใคร
อืม ค่ะอืม
นี่ผมนำเรียนผมไม่ได้ทำให้ทุกคนกลัวนะแต่ผมต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าสรรพากรเขาฉลาด
ค่ะ อืม
อยู่ที่ว่าเขาจะดีเทคท่านเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
คือคือดูจากองค์รวมก่อนบริษัทใหญ่ๆก่อนแล้วก็ไปดูว่าบริษัทใหญ่ๆมีจำหน่ายของให้บริษัทเล็กๆยังไงแล้วค่อยไปไล่บี้ต่อตามบริษัทเล็กๆแบบนั้น
ครับ ให้ใคร ถูกต้องครับเขาจะมาไล่เขาจะดูเป็นธุรกิจแต่ละธุรกิจปีนี้เขาจะให้ความสำคัญกับธุรกิจไหนอ่ะปีนี้ให้ความสำคัญกับ
ค่ะ อื
ธุรกิจก่อสร้างสังเกตไหมพวกก่อสร้างจะโดนทั้งระบบ
ม คือยังไม่ถึงคิวว่าอย่างนั้นเถอะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงคิวที่เขาจะมาตามหาคุณเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
เวลาเขาไล่ไม่ยากครับเขาไปไล่ดูอย่างนี้ครับหนึ่งบริษัทที่คุณเป็นซัพพลายเออร์ใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
ขายสินค้าให้ใครบ้างเขารู้เลยว่า
อืม
บริษัทเหล่านี้เนี่ยเขาเสียภาษีจากฐานกำไรสุทธิอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะใช้วิธีการทำไมครับ เช็คเลยครับคุณขายสินค้าให้ลูกค้ารายไหน
ค่ะ
คุณมีลูกค้า หนึ่งพัน ราย
อืมค่ะ
จะมีเขาจะมีบอกครับว่าสินค้า กี่ชนิดจำนวนเท่าไหร่ไปให้ลูกค้ารายไหนบ้าง
ค่ะ
เขาก็จะไปดูหลักฐานจาก ซัพพลายเออร์รายต่อไปไปดูจากสาขาจากผู้คู่ค้ารายต่อไป
อืม ค่ะ
ดูเสร็จเขาจะไปกระจายไล่สุดท้ายปุ๊บเขาก็จะมาถามท่านว่าท่านมีของในสต็อกเท่าไหร่ท่านคิดว่าเขาไม่รู้เขารู้อยู่แล้วว่าเขาก่อนที่เข้ามาเยี่ยมท่านเนี่ยเขารู้แล้วว่า
ค่อยๆไล่ อืม อืม ค่ะ
คุณมีสินค้าที่ออเดอร์มาเท่าไหร่
เขาตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้ว
และเขาถามคุณเขารอดูคุณโกหก
ค่ะ
คุณก็จะไปโกหกว่าสมมติคุณสั่งสินค้ามาพันชิ้นคุณบอกซื้อมาแค่แปดร้อยชิ้นเขารู้แล้วคุณโกหกเขาละสองร้อยชิ้น
อืม อืม
เขาบอกโอเคไม่เป็นไรตอนนี้ขายไปเท่าไหร่เขาบอกขายไป
ค่ะ
ห้าร้อยกะที่ว่าจะหลบไม่ต้องเสี่ยงภาษีเขาบอกไหนขอตรวจสต็อกแล้ววิธีสรรพากรเขาไล่คุณจบครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เขาขอตรวจสต็อกคุณก็ต้องให้เขาดูสต็อกอ้าวสต็อกอ้าวในแปดร้อยแล้วสต็อกไปไหน
อืม อืม
แล้วเขามาเอาเอกสารให้ดูอ้าวคุณสั่งไปพันชิ้นไหมอ่ะได้สองร้อยไปไหน
ค่ะ อืม
แล้วคุณไม่เสียภาษี
อืม
เอามาซะดีๆเบี้ยปรับเงินเพิ่ม
<laughs> เบี้ยปรับและอาจจะโดนโทษอาญาด้วยนะคะจำคุกด้วย
ถูกต้องครับ บางรายที่ไปซื้อใบกำกับภาษีปลอมมีโทษจำคุกแล้วยิ่งไปกว่านั้นฮะบางรายบอกเฮ้ยผมไม่ได้ไปซื้อสินค้าจากคนอื่นผมนำเรียนเงี้ยสรรพากรเดี๋ยวนี้เขาดูจากไหนครับ
อืม ค่ะ
เขาดูจาก บริษัทห้างร้านที่ผลิตสินค้าเหมือนกันกับเรา
อืม
เขาจะมีบรรทัดฐานทุกอาชีพครับ
ค่ะ
เพราะ นำเรียนว่าเราไม่ผู้เดียวที่ทำธุรกิจ
อืม
ในธุรกิจทุกของท่านท่านจะมีคู่แข่ง
ค่ะ
เขาจะไปไล่ตรวจคู่แข่งบ้าง พอตรวจคู่แข่งเสร็จเขาจะรู้เลยเขาเรียกว่า formula หรือสูตรในการผลิตสินค้าชิ้นนั้นอย่างเช่นแก้วหนึ่งใบ
ค่ะ
นะฮะในแก้วหนึ่งใบเนี่ย เขาจะรู้เลยว่าคุณต้องใช้ทรายเท่าไหร่
อืม
ใช้ปริมาณเท่าไหร่เขาจะรู้สูตรการผลิตเสร็จแล้วปั๊บเขาจะเช็คจากตรงไหนครับเขาจะเช็คจากค่าไฟฟ้าที่ท่านใช้
ค่ะ อืม
คุณโกหกไม่ได้เพราะเพราะเขาจะรู้เลยว่าไฟฟ้าคุณใช้เท่านี้เนี่ย
นะคะ อืม ค่ะ
ถ้าคุณไม่ทำงานไฟฟ้าคุณต้องไม่สูง
อืมการผลิตมันแบบนี้แต่ละเดือนที่ผ่านมาทำเท่านี้หรือเปล่าเขาใช้วิธีการเปรียบเทียบด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับคุณ เปรียบเทียบครับ
อืม
ทุกเดือนท่านผลิตได้พันชิ้นใช้ค่าไฟหนึ่งล้านบาท
ค่ะ อืม
ค่าไฟยังหนึ่งล้านบาททำไมท่านบอกว่าผลิตได้เพียงแค่ร้อยชิ้น
ค่ะ อืม
โกหกกันไม่ได้ฮะ
อืม
นั่นก็คือใครที่บอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรสรรพากรตามไม่ทันจับไม่ได้ผมนำเรียนเงี้ยว่า
ค่ะ
เขายังไม่มาเยี่ยมท่านเท่านั้นเอง
อืม
ถ้าเขามาเยี่ยมท่านอ่ะไม่รอดเนี่ย
คือ โดนแน่ๆนะคะ
เพราะคือคุณคุณตอบไม่ได้หรอกครับว่าเพราะบิลค่าไฟมันก็ออกมาชัดเจน
อืม
บิลค่าใช้จ่ายออกมาชัดเจน
ค่ะ
แล้วยิ่งเขามีในเรื่องของ เอ่อ material ต่างๆที่คุณไปสั่งซื้อมาเขาก็ไปไล่จากต้นขั้วอีก
ค่ะ
คุณขายให้ใครคุณนำเรียนนี้เวลาเขาไปจับคนซื้อได้เขาไปไล่ detect ย้อนกลับครับ
อืมอืม
ว่าคุณซื้อมาจากใคร
ค่ะ
ดังนั้นคือผมต้องนำเรียนนี้ว่าวิธีการที่ดีที่สุดนะครับคือ อย่าหลบเลี่ยงภาษีคือเสียให้ถูกต้องแล้วก็วางแผนภาษีเสียให้มันถูกต้องตามกฎหมายแต่ให้มันน้อยที่สุดนั่นน่ะดีกว่า
อืม ค่ะ อืม
นั่นคือที่ต้องมาเกริ่นนำวันนี้เนื่องจากว่า
อืม
มีผู้ประกอบการ
ค่ะ
จำนวนไม่น้อย ไปซื้อใบกำกับภาษีปลอมแล้วตอนนี้ที่ผมเจอก็น่าเห็นใจครับแต่ก็คือ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับทำอะไรไว้
อืมทำทำอะไรไว้ก็ได้แบบนั้น
ก็ต้องได้แบบนั้นเพราะตอนแรกคุณทำคุณก็คิดว่ามีมีปัญหาไปคุยกับใครก็ไม่รู้ก็บอกว่าได้ซื้อได้ไม่มีปัญหา
ค่ะ อืม ค่ะ
พวกบริษัทที่ขายใบกำกับภาษีปลอมถึงเวลาเขาปิดตัวหนีไปแล้วครับ
อืมอืม
แต่ท่านเป็นผู้ประกอบการโดยสุจริตแต่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
ค่ะ อืม
แล้วไปซื้อ ใบกำกับภาษีปลอมสุดท้ายมันจะเป็นผลตามมาแต่คนขายเขาไม่อยู่รอท่านแล้วนะ
อืมอืม
เขาเปิดร้านไปพอเปิดร้านเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับเขาก็ปิดหนี
ค่ะ
อันนี้มีการซื้อขายใบกำกับภาษีปลอมอยู่บนเน็ตสรรพากรเขาจับตามองอยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ อืมเขาดูหมดแหละแต่คือเขายังไม่แค่ยังไม่ได้ไปถึงท่านยังไม่ได้ไล่บี้ท่านแค่นั้นเอง
ถูกต้องครับนั่นนั่นคือสิ่งที่ต้องต้องระวังเลยแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ก่อนที่เรามาเข้าเรื่องในดีเทลกันคืออีกเรื่องหนึ่งที่ผมฝากไว้คือ
นะคะ อืม
จำไว้นะฮะว่า ใครที่โทรศัพท์มาบอกว่าได้มีการคืนภาษีโดยเฉพาะเรื่องของคืนในเรื่องของค่าลดหย่อนเรื่องน้ำท่วม
ค่ะ อืมอืม
เรื่องของ เอ่อ ทำให้บ้านต้องซ่อมแซมหักได้เท่านี้ลดหักได้เท่านี้ทางรัฐบาลจะคืนเป็นเงินสดผมนำเรียนเงี้ยรัฐบาลไม่เคยคืนเงินสด
ค่ะ อืม
ให้กับใคร
อืมนะคะ
แล้วท่านต้องนำเรียนนี้ว่าไม่มีการโทรศัพท์มาท่านสรรพากรจะมีหน้าที่เพียงแต่ครับว่าโอเคถ้าท่านได้รับภาษีคืนเขาก็จะส่งจดหมายมาแล้วก็จะ ส่งเช็คมาให้ท่าน
อืมนะคะ
จะไม่มีการโทรไปแล้วขอหมายเลขบัญชีท่านพึงระวังไว้เลยครับว่า ท่านกำลังจะโดน
ก็คือระวังไว้ให้ดีนะคะก็คือเหมือนเตือนเตือนสติตัวเองด้วยว่าเขาไม่เคยมีการโทรมาหาใครไม่มีนโยบายใช่ไหมส่วนใหญ่เป็นจดหมายใช่ไหมอาจารย์
ครับไม่ ครับ ไม่มีนโยบายเนี่ย สิ่ง ใช่ครับสิ่งที่น่าตลกครับผมได้ได้
อืม
ไปฟัง อบรมจาก ท่านสรรพากร
ค่ะ
มาบรรยายให้ที่มหาวิทยาลัยฟังนะครับ ท่านยังพูดให้ผมฟังว่าท่านอาจารย์ครับท่านเชื่อไหมฮะ อธิบดีผมอ่ะเพิ่งถูก
อืม
โทรศัพท์มิจฉาชีพโทรมาท่านอธิบดีเอง
อื ม เขาไม่รู้ว่าเป็นอธิบดีด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคะอืม
ครับเขาไม่รู้ว่าเป็นอธิบดีด้วยมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะแม้แต่อธิบดีกรมสรรพากรเองเนี่ยท่านยังได้รับโทรศัพท์อย่างนี้
อืมค่ะ
ดังนั้นทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นได้แล้วสิ่งที่ผมทราบ ไปคุยมากับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกท่านอาจารย์ครับ มีทุกสาขาอาชีพครับ
ค่ะ
ที่มาแจ้งความว่า
อืม
ถูก กลุ่มมิจฉาชีพโทรมาแล้วก็ถูกล่อลวงเอาเงินไป
อืม โทรมาหลอกแบบนี้นะคะเพราะเรื่องเงินเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครด้วยมั้งคะอาจารย์
ครับ ดังนั้นคือ ครับดังนั้นคือจึงนำเรียนนี้ครับว่า
ค่ะ
รัฐบาลไม่มีนโยบายหรือไม่มีวิธีการในการคืนเงินภาษีเป็นเงินสด
ค่ะ
สิ่งที่เขาจะทำเขาต้องส่งมาเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วเขาจะไม่มีการโทรศัพท์มาท่าน
อืม
นะครับไม่มีการโทรศัพท์มาท่านทุกอย่างต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษร
ค่ะ
นะครับอ่าแล้วเขามาเรื่องตอนนี้ให้เราทราบนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวพักกันสักครู่นิดนึงเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของการคำนวณภาษีเงินได้แล้วเราจะลดหย่อนยังไงด้วยนะคะเดี๋ยวจะถามอาจารย์ด้วยว่าแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะลดหย่อนอะไรได้บ้างมีลูก
นะครับ โอเคครับ ได้ครับ
ซ่อมบ้านนะคะสามารถลดหย่อนได้หรือเปล่าที่ผ่านมาน้ำท่วมด้วยนะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะก็ถ้าใครที่ต้องการสอบถามนะคะประเด็นเรื่องของภาษีหรือว่าประเด็นอื่นๆนะคะเป็นเรื่องของกฎหมายทางธุรกิจโทรเข้ามาสอบถามอาจารย์ได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ห้า เก้า หก เจ็ด นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ